คุณถนัดแนวไหนนะคะ เดี๋ยวมินจะบอกให้ค่ะว่าการทำคลิปสั้นในยุคนี้สร้างรายได้ได้มากมายขนาดไหนค่ะ ข้อที่1นะคะคือรายได้จากโฆษณาค่ะทุกคน โฆษณานะคะเขาก็จะมาพาดบนคลิปเราบนสื่อเราค่ะ ถ้าสมมติว่านี้เรามียอดวิวเยอะ มีคนติดตามถึงเกณฑ์นะคะ แล้วก็ทำครบองค์ประกอบทุกๆ อย่างนะคะ มันจะมีโฆษณามาพาดบนสื่อของเราค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ดูในระยะยาวนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนก็ลองทำคลิปสั้นให้มีคุณภาพ แล้วก็ตรงกลุ่มเป้าหมายดูก่อนค่ะ รับรองเลยว่าเรานะคะจะได้ค่าโฆษณาเลยค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือการติดตะกร้าค่ะทุกคนวันนี้ถ้าคุณมีสินค้าเป็นของตัวเอง หรือมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ เราทำคลิปสั้นโปรโมทสินค้าเราหรือทำแบบว่า branding ชัดเจนมากๆทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะ สามารถบวกตะกร้าเข้าไปในทุกๆ แพลตฟอร์มนะคะ ที่มีการทำสินค้าสั้น วิดีโอสั้นได้เลยนะคะ เราก็จะได้รายได้จากการที่เราติดตะกร้าแล้วคนมาจิ้มซื้อของเราค่ะทุกคน ข้อที่ 3 นะคะคือรายได้นะคะ จากการที่เรามี Subscription ค่ะ คือหรือว่าโปรแกรมสมาชิกนั่นเองสำหรับใครที่มีฐานแฟนคลับเยอะๆ มีคนติดตามเยอะๆนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าเฉพาะเจาะจงของสื่อของเรานะคะ มีสื่อที่คนแบบติดตามอยากดูของเราโดยเฉพาะ เราก็สามารถได้ค่ารายเดือนค่ะ เป็นแบบ passive เลยนะทุกคนที่เราทำคลิปนั้นนะคะ แล้วก็มีคนที่เป็นแฟนคลับเราเป็นฐานแฟนเรามาติดตามนะ หรือว่าเนื้อหาสำคัญน่ะเขาก็จ่ายเงินมาเป็นรายเดือนเขาก็จะได้เรียนรู้เนี่ยค่ะ เป็นแบบยาวๆไปเลยค่ะทุกคน ข้อที่ 4 นะคะ ทุกคนก็คือเรื่องของการส่งดาวส่งใจส่งสติกเกอร์ค่ะทุกคน วันนี้ถ้าสมมติว่าเราไลฟ์นะคะ หรือเราทำคอนเทนต์แล้วมันโดนใจคน มีคนอยากจะเปย์เราด้วยสติกเกอร์ด้วยดาว เราก็สามารถตีเป็นเงินได้เลยค่ะทุกคน ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่เรานะคะได้รีวิวจากสปอนเซอร์นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าวันนี้เรามีฐานแฟนคลับใช่ไหมคะ แล้วก็มีแบรนด์ดัง ๆ มาจ้างเรา เราก็ได้รับเงินก้อนจากการทำคลิปนั้นได้เลยนะคะ ก็คือสปอนเซอร์สินค้านั่นเอง เห็นรายได้เยอะแยะขนาดนี้แล้วนะ ลุกขึ้นมาทำคลิปกันเยอะๆ สร้าง branding กันรัวๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ระยะเวลาความสม่ำเสมอแล้วก็ความตั้งใจค่ะ ใครที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำออนไลน์อย่าลืมติดตามเพจสอนขายออนไลน์สไตล์ Meanday นะคะ วันนี้มินเปิดสอนรัวๆแน่นอน 19 นี้เจอกันค่ะ